เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆกับบรรยากาศฟินๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับ หลังนี้ติดถนนลาดยางเลยทำเลดีวิวภูเขาด้วยครับมีเนื้อที่ถึงหนึ่งร้อยตารางวาครับ กว้างขวางครับสามารถปลูกเพิ่มต่อเติมเพิ่มได้ครับจะจัดสวนหย่อมปลูกสวนก็ได้เลยครับเนื้อที่เยอะครับตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำครับหนึ่งห้องรับแขก มีศาลาดาดฟ้านะครับ ก็ไปนั่งรับลมชมวิวจิบกาแฟยามเช้า ดื่มเบียร์ยามเย็นกันได้ครับฟินๆครับบรรยากาศด้านหน้าเนี่ยครับทุ่งข้าวโพดภูเขาทะเลหมอกเนี่ยนะครับ โปร่งโล่งสบายครับไม่แออัดครับสำหรับท่านที่หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองครับเข้ามาอยู่บ้านก็ได้พักผ่อนแต่การเดินทางสะดวกสบายเลยครับติดถนนลาดยางไม่ต้องเข้าซอยไม่อึดอัดนะครับ สวยๆอย่างนี้ครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับจะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆกันนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อนัดหมายกับผู้ขายไปดูสถานที่จริงกันได้ครับติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับติดต่อสายตรงกันได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ มีแถมแอร์ให้ด้วยครับแอร์แอร์สองตัวเลยมีตู้เย็นหลังใหญ่หนึ่งตัวทีวีหกสิบห้านิ้วเลยนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยกับราคาเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับฟรีค่าโอนให้นะครับ พิกัดที่ดินอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ ตำบลเขาพระนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้ครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะนัดดูที่ก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ